สรุปรายชื่อนักเตะที่ลิเวอร์พูลซื้อเข้ามาเสริมทัพในปี 2025 ถึง 2026 คนที่ 1 เจเรมี่ ฟิมปง กองหลังชาวเนเธอร์แลนด์วัย 24 ปี ย้ายมาจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัว 29 ล้านปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,278 ล้านบาท คนที่ 2 อาร์มิน เปชชี่ ผู้รักษาประตูชาวฮังการีวัย 20 ปี ย้ายจากสโมสรปุสกัสอะคาเดเมียด้วยค่าตัว 1.5 ล้านปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 65 ล้านบาท คนที่ 3 ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ตำแหน่งกองกลางตัวรุกชาวเยอรมันวัย 22 ปี ย้ายจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัว 116 ล้านปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 5,000 ล้านบาท คนที่ 4 มิลอส เคอร์เคส ตำแหน่งแบ็กซ้ายชาวฮังการีวัย 21 ปี ย้ายจากสโมสรบอร์นมัธด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,730 ล้านบาท คนที่ 5 จอร์จี้ มามาดัสวิลลี่ ผู้รักษาประตูชาวจอร์เจียวัย 24 ปี ย้ายจากสโมสรบาเลนเซีย ด้วยค่าตัว 29 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 1,260 ล้านบาท คนที่ 6 เฟรดดี้ วูดแมน ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษวัย 28 ปี ย้ายจากสโมสรเปรสตันแบบฟรีเอเจนต์ คนที่ 7 อูโก เอกิติเก้ กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปี ย้ายมาจากสโมสรไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัว 79 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 3,400 ล้านบาท คนที่ 8 วิลไลท์กองหน้าชาวอังกฤษวัย 17 ปี ย้ายจากสโมสรซัลฟอร์ดซิตี้ด้วยค่าตัว 200,000 ปอนด์ หรือประมาณ8ล้าน6แสนบาท คนที่ 9 จิโอวานนี่ เลโอนีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย 18 ปี ย้ายจากสโมสรปาม่าด้วยค่าตัว 26 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 1,100 ล้านบาท และคนสุดท้ายคนที่ 10 อเล็กซานเดอร์ อิซัก กองหน้าชาวสวีเดนวัย 25 ปี ย้ายจากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 125 ล้านปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 5,400 ล้านบาท ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนนี้ และนี่คือ 10 ผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลซื้อเข้ามาเสริมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ มีทั้งดาวรุ่งและซูเปอร์สตาร์ค่าตัวมหาศาล ทุกคนคิดยังไงกับการเสริมทัพครั้งนี้ของลิเวอร์พูล คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ฝากกดถูกใจและกดติดตาม ผม FRONGSWAG ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ